ชื่อนางสาวกนกวรรณสนิทเหลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบล มาจากโรงเรียนสินสมุทรค่ะ ก็วันนี้ได้มาร่วมโครงการกับพอสวค่ะ ที่วัดหนองจับเต่าค่ะ โดยมีเด็กจากโรงเรียนวัดหนองจับเต่ามาด้วย สิ่งที่หนูได้ค่ะหนึ่งคือการทำงานเป็นทีมค่ะ เราได้สนิทกับพี่ๆเพื่อนๆ First Aid มากขึ้นค่ะ สองค่ะ เราได้รู้เกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตค่ะ เพราะหนูอยู่ประจำตำแหน่งของการปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตค่ะ เราได้รู้ว่าแต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ แล้วเราก็ต้องรับมือกับมัน handle กับมันให้ได้ค่ะ ต่อไปก็ได้พูดคุยกับผู้สูงอายุเด็กและเยาวชนค่ะ มันทำให้หนูรู้สึกว่าเนี่ยค่ะ แต่ละคนก็มีวิธีที่ต้องรับมือการพูดคุยที่แตกต่างกันค่ะ คือหนูได้นำความรู้ที่หนูแบบสั่งสมมาค่ะ มาสอนน้องๆด้วย แล้วก็มาฝึกฝนตัวเองด้วยทำให้หนูรู้ว่าเนี่ยเส้นทางสายอาชีพที่หนูอยากไปจริงๆอะค่ะ คืออะไร